ธีรทรให้ธนกฤษมีพื้นที่อาแล้วครับธนกฤษ อู้แต่ด้านในมีแค่บิโซลี่และกองหลังสุโขทัยก็ยังอยู่เยอะนะครับสุโขทัยตอนนี้ปรับไปยืนหลังสามแล้วนะครับ เอาได้ลองยิงไกลปัดทิ้งแล้วจังหวะซ้ำเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับโอ้โหล้ำหรือเปล่าถ้าไม่ล้ำก็ สองศูนย์ ครับนฤบดินทร์นาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับโอ้ย้ำแค้นเลยครับ โอ้โหแล้วดูท่าดีใจแม่เหมาะกับวันวาเลนไทน์จริงนะฮะ
โอ้โหนี่ครับนี่ก็ได้ประตูนี้ก็เป็นประตูแรกของเขานะครับให้กับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ครับนฤบดินทร์แต่งมากดด้วยเท้าขวาแต่ว่าปัดไปได้ครับกิติพันธ์แสนสุขแต่บอลกระดอนลงมานะครับแล้วนฤบดินทร์สปีดไปยิงซ้ำครับดูครับ
แต่แต่แต่ดูจากแต่ดูจากลายเนี่ยเดี๋ยวน่าจะต้องมีเช็ค
ปัดได้ดีแล้ว
วี อาร์ ซึ่งปกติเนี่ยทุกประตูมันจะต้องเช็คโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
ครับดูกับตาได้ใจก่อนแล้ว
โอ้
นี่ครับ
แล้วก็จะทำคะแนนไล่บี้แบงคอกยูไนเต็ดเหลือแต้มเดียวครับ สกอร์บอกขึ้นมาเป็นนาทีเจ็ดสิบแปดนะครับลูกยิงของนฤบดินทร์